วันนี้เราสองคนพ่อลูกมาโชว์ปลาครับผู้ชม โปรเจกต์บ่อดินจะต้อง ผมเห็นปลาเท่านั้นแหละพี่เจมเห็นปลาเท่านั้นแหละผู้ชมคือปลาญี่ปุ่นจากอิซ่านะครับ pattern แบบนี้นะ เฮ้ยคือสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง พบกับคุณพ่อจอยครับ วันนี้อยู่กับพี่เจมส์นะครับ พี่เจมส์ปิดเทอมแล้วผู้ชม ถ้าเกิดสังเกตกันนะเมื่อช่วงตะกี้นี้นะครับ ก็คือผมจะไม่ค่อยลงคลิปนะครับ เพราะว่าคือพี่เจมส์เขาอ่านหนังสือสอบผู้ชม การเรียนสำคัญยังไม่อยากให้ฟุ้งซ่านเรื่องปลานะครับ ก็เลยไม่ค่อยถ่ายคลิปนะครับ ตอนนี้ก็สอบเสร็จแล้วเดี๋ยวจัดเต็มให้ผู้ชมอีกแน่นอนนะจ๊ะ วันนี้เราสองคนพ่อลูกมาโชว์ปลาครับผู้ชม ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนอกจากอุตสาหกรรมหนังที่โด่งดังนะฮะก็จะมีที่ขึ้นชื่อก็คือปลาคาร์ฟนี่แหละผู้ชม วันนี้เอาปลา showa นะครับ จากฟาร์มอิซ่าประเทศญี่ปุ่นมาให้ชมกัน แต่ก่อนที่จะไปชมปลากันนะครับ ขอแรงผู้ชมช่วยกัน กดไลค์เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์นะครับ แล้วก็กด sub ช่องให้ด้วยนะจ๊ะ อยากคุยอะไรกันก็คอมเมนต์ได้เลยครับ หรือถ้าเกิดคิดไม่ออกว่าจะคุยอะไรกันก็พิมพ์ว่าสวัสดีเด้อแค่นี้ก็ได้ <laughs> คืนแรกหลังจากลงคลิปผมแจกหัวใจทุกคนที่คอมเมนต์มาเลย ปลาตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นความหวังหมู่บ้านเลยนะผู้ชม ความหวังหมู่บ้านหนูจักบ่ <laughs> ผู้ชมดูคือสี pattern อะไรต่างๆเนี่ย อือหือ นี่ขนาดอดอาหารนะผู้ชม คืออดอาหารมาก่อนเดินทางก็อดอาหารไว้นะครับ หลังจากเดินทางมาก็มากักโรคก็มาอดอาหารอีกสิบวัน เบ็ดเสร็จแล้วน่าจะสิบกว่าวันน่ะอดอาหารมานะ แล้วก็อยู่ในภาชนะกักโรคเล็กๆ สีก็ไม่ได้เข้มนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดไปลงบ่อใหญ่นะ น้ำเยอะๆ น้ำลึกๆนะ อัดอาหารให้เต็มที่นะผู้ชม อืม very good ที่พีคนะผู้ชม ประเด็นสำคัญคือปลาตัวนี้เป็นปลาฟรีผู้ชม คือเป็นปลาของขวัญพี่เคนนะครับ จากกรุงเทพนะครับ ส่งมาให้น้องเจมส์นะครับ เอาตามที่พี่เคนบอกทุกอย่างเลยนะ ก็คือปลาตัวนี้อยากให้เป็นของขวัญวันเกิดพี่เจมส์ย้อนหลัง เพราะว่าเห็นว่าพี่เจมส์เป็นเป็นคนที่เจอจุดมุ่งหมายเร็วตั้งแต่เด็ก ก็เลยอยากสนับสนุน แล้วก็พ่อจอยกับพี่เจมส์เนี่ยมีบ่อดิน คิดว่าปลาตัวนี้น่าจะทำประโยชน์ให้กับพี่เจมส์กับคุณพ่อจอย แล้วก็แล้วก็ผู้ชมก็จะได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างจากปลาตัวนี้ ตอนแรกผมก็ยังไม่เห็นตัวปลาไงผู้ชมผมก็โอเคครับปลาปลานอกนะครับ จะส่งปลานอกมาให้นะครับ คราวนี้พอพี่เคนส่งคลิปวิดีโอมาให้ดู ผมเห็นปลาเท่านั้นแหละพี่เจมส์เห็นปลาเท่านั้นแหละผู้ชมคือ เฮ้ยคือ อยากจะกรี๊ดอะปลานอกปลาญี่ปุ่นจากอิซ่านะครับ pattern แบบนี้นะ คือจะให้กันฟรีๆอ่ะผู้ชม เราสองคนพ่อลูกต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเคนมากๆนะครับไม่รู้จะอธิบายยังไงผู้ชมเอางี้ผู้ชม ผู้ชมช่วยกันพิมพ์ว่า คุณเคนสุดยอดให้ผมหน่อยในคอมเมนต์นะคุณเคนสุดยอดนะทวนกันอีกที ปลาตัวนี้ได้มานะครับในช่วงที่พี่เจมส์กำลังอ่านหนังสือสอบฉะนั้นเราได้ทำการถ่ายคลิปไว้แล้วนะครับตั้งแต่ตอนที่ไปรับปลานะครับแล้วก็เอาปลาลงบ่อแต่ว่าไม่มีการพากย์เสียงใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าจะถ่ายให้เร็วที่สุดพี่เจมส์จะได้รีบไปอ่านหนังสือให้เร็วที่สุดนะครับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็สิบวันแล้วครับเดี๋ยววันนี้จะเอาปลาตัวเนี้ย showa ตัวเนี้ยลงบ่อ เก้าตันที่ทำกันเองนะฮะระหว่างนี้ผู้ชมก็ คิดชื่อไว้ได้เลยนะครับว่าจะให้ปลาตัวนี้นะฮะชื่อว่าอะไร ปลานอกตัวที่แล้วเนาะคาราชิกินลินได้ชื่อแล้วนะครับได้มาแบบ ฟ้าประทานคือเอาชื่อจากจากที่ผู้ชมช่วยกันตั้งนี่แหละนะครับแล้วให้พี่เจมส์ กับน้องอีคิวเลือกนะครับชื่อที่ชอบแล้วก็ต่อสู้กันนะครับ ใครที่ชนะก็ได้เลือกชื่อให้ปลานะครับสรุปก็น้องอีคิวชนะนะครับก็เลยชื่อข้าวโพดไปสำหรับใครที่ไม่ได้ดูก็เดี๋ยวผมขึ้นมาให้ที่มุมบนขวานะครับผมแต่ว่าดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะจ๊ะ เราไปเอาปลาลงบ่อกันเลยจ้า go ก่อนที่จะปล่อยลงบ่อนะครับผู้ชม เราจะให้ น้ำในกระมังนะครับกับน้ำภายนอกนะครับอุณหภูมิเท่ากันก่อนโดยการแช่ไว้อย่างนี้นะครึ่งชั่วโมงนะ หรือถ้าเกิดน้ำน้อยอย่างนี้ยี่สิบนาทีก็ได้แล้วครับ อีกเทคนิคหนึ่งนะผู้ชมก่อนที่จะเอาปลาที่ปลดกักเสร็จแล้วนะครับลงบ่อรวมนะฮะ หลังจากที่เรากักโรคผ่านแล้วเรียบร้อยนะเราให้อาหารกับน้องๆที่อยู่ในบ่อเดิมซะก่อนนะครับผู้ชมเพราะว่า เดี๋ยวตัวเนี้ยเราจะต้องงดอาหารนะครับ หนึ่งถึงสอง วันเพราะว่าน้องเขาเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนน้ำ ต้องให้งดอาหารก่อนนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราจะงดแล้วแปลว่าไอ้พวกเนี้ยก็ไม่ได้กินด้วยนะครับเด็กๆไม่ได้กินด้วยดังนั้น อัดให้เต็มที่ก่อนครับผู้ชม แล้วหลังจากนั้นค่อยให้กันตามปกตินะครับ สำหรับการกักโรคของปลาตัวนี้นะครับ ผมกักที่สิบวันนะครับโดยที่ไม่ได้ใส่ยานะครับการกักโรคคือการดูอาการถ้าเกิดมีโรคแล้วก็รักษาไปตามอาการ กักเพื่อไม่ให้โรคที่มากับปลาหรือปรสิตที่มากับปลา ติดกับปลาตัวอื่นๆในบ่อนะครับ การกักโรคไม่ใช่การรักษาปลาเลยนะครับผู้ชม ดูอาการก่อนถ้าเกิดเจออาการค่อยรักษาดังนั้นที่ผู้ชมถามผมนะว่าพี่ครับผมจะกักโรคผมต้องใส่ยาอะไรครับผมจะถามกลับอย่างนี้ ผู้ชมไม่ป่วยผู้ชมกินยาไหมคงไม่มีใครแบบวันนี้ฉันแข็งแรงดีจังเลยแต่ฉันรู้สึกอยากไปให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลจังเลยให้น้ำเกลือเล่นๆนี่แหละหรือเอ๊ะวันนี้ฉันแฮปปี้ดีจังเลยฉันขอกินยาเล่นๆสักสิบยี่สิบเม็ดสิอะไรเงี้ยคงไม่มีเนาะ ปลาเขาก็เหมือนเราอะครับผู้ชมเขาไม่ได้มีอาการป่วยก็ไม่จำเป็นต้องไปให้ยาอะไรเขาครับ ถ้าเกิดเรากักแล้วเราเจออย่างสมมติอ่ะเจอแผลก่อน ตรวจสอบเบื้องต้นดูซิมีแผลไหมถ้าเจอแผลเล็กน้อยใส่เกลือไป ถ้าเกิดเจอแผลเยอะ อ่าอาจจะต้องใช้ยาปฏิชีวนะหรืออาจจะต้องฉีดยา มีปรสิตไหมเช็คดูซิปรสิตที่ตามองเห็น ไม่มีอ่าแล้วไปถ้าเจอหรือ ไม่เจอกับตาแต่ว่ามีอาการ ถูกับถูตัวกับบ่อว่ายฉลับกระโดดหนักๆเราดูออกเลยครับว่ามีปรสิตแล้วก็ให้ยาปรสิตไปนะครับ กักโรคเจอโรครักษาตามอาการผมย้ำอย่างนี้นะครับสำหรับใครที่เห็นต่างก็มันก็ไม่แปลกนะครับผู้ชม คือแต่ละคนก็จะมีวิธีการมี ทฤษฎีตามประสบการณ์ที่ตัวเองเจอมานะครับ สำหรับใครที่คิดว่าประสบการณ์ของตัวเองมีประโยชน์เห็นต่างจากนี้แล้วประสบการณ์ของตัวเองมีประโยชน์ก็ ถ่ายคลิปครับผู้ชมถ่ายคลิปแล้วก็เอาลง YouTube ให้ผู้ชมท่านอื่นได้ดูกันเพื่อเป็น วิทยาทานนะครับถ่ายเห็นหน้าด้วยก็ดีครับผู้ชมจะได้รู้ว่าเนี่ยความรู้นี้มาจากคนนี้นะครับ เก่งหลังคีย์บอร์ดไม่ดีผู้ชม ถ้าจะเก่งเก่งซึ่งหน้าไปเลยนะครับแล้วทำประโยชน์ให้กับสังคมด้วยนะฮะ บ่อนี้ก็เป็นบ่อทำเองนะครับ เก้าตันงบ เจ็ดพันห้าร้อย นะฮะใครที่ไม่ได้ดูก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะจ๊ะ เดี๋ยวผมแปะไว้ที่คอมเมนต์ด้วยก็ได้ เดี๋ยวเราตัดไปหลังจากที่ครบยี่สิบนาทีแล้วนะ ยี่สิบนาทีผ่านไปครับผู้ชมข้าวโพดข้าวโพดมานี่ลูกข้าวโพด ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด คือปลานำฝูงเชื่องเด็กๆก็จะเชื่องด้วยนะเห็นไหมเมื่อกี้เมื่อกี้คือตัวเจ็ดตัวรอบ ล่าสุดนะเจ็ดตัวเนี่ย ขึ้นมากินกินกับมือได้นะผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเรามาปล่อยปลากันเลยป่ะพี่เจมส์ เหมือนเดิม ให้น้องว่ายออกเองนะครับเมื่อน้องพร้อมน้องจะว่ายออกเองนะฮะ เออออกเร็วเว้ย แน่นอนว่า ปลาที่ลงบ่อใหม่หาไม่เจอแน่นอนครับผู้ชม <laughs> น้องเปลี่ยนที่อยู่นะครับน้องมีความหวาดระแวงน้องมีความกลัวมันเป็นสัญชาตญาณของสิ่งมีชีวิตทุกอย่างอยู่แล้วนะครับที่ว่าจะกลัวอันตรายนะครับอย่างเจ้าข้าวโพดนะครับผู้ชม ลงไปประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับน้องก็จะเชื่องแล้วนะครับจะขึ้นมาเล่นกับคนได้แล้วนะครับเจ้าข้าวโพดนะคาราชิตัวนี้มันเป็นคาราชิด้วยแหละผู้ชมคาราชิก็ ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของความเชื่องนะครับแล้วก็น้องน้องเจ็ดตัวที่มาลงรอบล่าสุดนะครับ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะถึงจะ เลิกกลัวนะครับขึ้นมาว่ายผิวน้ำนะครับส่วนเจ้า showa เมื่อสักครู่นี้ยังไม่มีชื่อนะครับผู้ชม ช่วยกันคอมเมนต์ตั้งชื่อได้นะจ๊ะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะเล่นด้วย ดีไหมพี่เจมส์
ดีครับ
ก็คือเดี๋ยวให้พี่เจมส์เลือก น้องไอคิวเลือกแล้วก็ผมเลือกแล้วเรามาโอนให้ออกกัน ใครชนะก็เอาชื่อคนนั้นไป แต่ต้องเป็นชื่อที่ผู้ชมเป็นคนตั้งให้นะ แล้วเราเลือกจากชื่อที่ผู้ชมตั้งนะ โอเคนะ เหมือนเดิมนะ
โอเคครับ
ปลานอกนะ showa จากฟาร์มอีซ่านะครับ จะชื่ออะไร คอมเมนต์กันเลยนะจ๊ะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับปลา showa ปลานอกตัวที่สองของพี่เจมส์นะครับ เดี๋ยวโปรเจกต์บ่อดินจะต้อง เร่งมือแล้วผู้ชม เดี๋ยวเราจะเอา ปลาคัดไปนะครับ เอาไปขุนในบ่อดินแล้วดูว่าช่วงเวลา สามสี่ เดือน แล้วค่อยเอาอวนลากขึ้นมาเนี่ย ดูว่า ปลาจะโตได้ขนาดไหนนะ ยังไงก็ ติดตามช่องไว้นะฮะ พูดถึงเรื่องน้ำใจผู้ชม อีกเรื่องหนึ่งก็คือ อ่า มีผู้ชมหลายท่านเลยนะครับ บอกว่า อยากช่วย อยากช่วย อยากช่วยแบบเล็กๆน้อยๆอยากช่วยค่าอาหาร มีการโดเนทผ่าน wallet ไหม ก็คือเข้าใจนะครับ น้ำใจของท่านผู้ชมอยากช่วยแบบ มีเงินใน wallet ก็อยากช่วยโอนมา ตามกำลังเนาะ แต่ว่าคือ แต่ว่าเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันสมัครยากหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวขอศึกษานิดนึง ถ้าเกิดใครที่อยากช่วยจริงๆก็ เอางี้เดี๋ยวผม ให้เป็น ช่วยผ่านพร้อมเพย์ก็ได้ผู้ชมเดี๋ยวผมให้เป็นเลขที่บัญชีไว้ข้างล่างนะครับ ข้างล่างใต้คลิปนะฮะ แล้วก็ อย่าให้ตัวเองลำบากเด้อ เอาจริงๆ ถ้าเกิดผู้ชมอยากช่วยเราจริงๆ ผู้ชมแค่ ช่วยเข้ามาดูแบบนี้ ช่วยเข้ามากดไลค์ ช่วยเข้ามา คอมเมนต์กันเนี่ย ผมก็ ดีใจแบบสุดๆละสำหรับช่องเล็กๆที่ ไม่สามารถอยู่ได้เลยถ้าไม่มีผู้ชมคอยสนับสนุนนะฮะ จนตอนนี้ แสนเท่าไหร่วะ แสนหก แสนหกซับแล้วผู้ชม เนี่ยก็อย่าเพิ่งทิ้งกันนะจ๊ะ ดูกันติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะให้พี่เจมมาแชร์ประสบการณ์ไม่ใช่แชร์ มาเล่าให้ฟังว่า ทำไมพี่เจมถึง เลี้ยงปลาคาร์ฟก็บอกไปเลยก็ได้ เพราะว่าช่องวิลลี่คาร์ฟไม่ใช่ช่องวิลลี่คาร์ฟมันช่องช่องอะไรสารแหน่ใช่ไหม แต่ว่าเป็นรายการอ่ะเป็นรายการวิลลี่คาร์ฟที่พี่วิลลี่กับ พี่หอย ทำเกี่ยวกับปลาคาร์ฟแล้วพี่เจมส์เขาก็ดูแบบดูหนักมากผู้ชม ดูซ้ำๆดูวนอยู่นั่นน่ะ จนสุดท้ายจากการที่ดูคลิปจากการที่ศึกษาข้อมูลจนตอนนี้มันกลายเป็น ปลาเต็มบ้าน <laughs> โอเคผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีเด้อ เด้อจะเด้อ บ๊ายบาย